ทำดีหนึ่งครั้งครับ อุ้มขึ้นเลย
โอ้ยเก่งจังเลย เจ๊แป้นหมารอดแล้วลูก
พอแล้ว
มาแล้วนะมันก็อยากจะให้ช่วยมันกระดิกห่างน่ะหมดแรงแล้ว
ไม่ งั้นผมลงแล้วพี่ พี่ลงมาทางเกาะมาทางนี้
ไปไม่ได้มันติดไม้มั้ง
เอามาตรงนี้ได้
วันนี้ได้ทำความดีหนึ่งครั้งครับ ดูถ้าพี่ลงให้ชีวิตใหม่เลยเนี่ย พี่ลองดูหน้า
ไอ้หนู
ไปลูกแก้ม
ไป
ไปอีกให้ติดเลยโอ้โหต้องกินแล้วนะลง
โอ้ยหมดแล้ว
จริง พี่ลงเอาเรือขึ้นในเลย ทำบุญ ผมไปเหตุนู้นมาโรงพยาบาลมาเจอดูผมแต่เช้า
โอ้ยโอ้ย
พี่
อ๋อกินอันนั้นเลยเหรอลูก
คนบ้าง
นะ เอาใหม่ไหม
ได้รับแจ้งจาก โรงพยาบาลครับโรงพยาบาลให้มาดูหมาติดอยู่ในป่าครับ ครับก็เลยมาเจอหมาอยู่ในน้ำในป่าก็เลย ได้นำขึ้นมาได้สำเร็จครับ
โอ้สั่นหมดเลยลูก
พี่ได้ผมโทรหานะ
โอ้นะมันจะแย่แล้วนั่นน่ะหมาจรจัด
เรียกอะไรด้วย
เอ๊ะมันก็น่ามาได้แต่ว่าผมว่ามันหมดแรงด้วยเนาะ
แต่ทีนี้ก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้ายังไงต้องเอาออกไปเลยไหม ถ้าไม่เอาออกเดี๋ยวจะลงน้ำอีกกลับไม่ถูกลงน้ำอีก
น้ำหนัก มันก็น้ำไม่ลึกเท่าไหร่หรอก แต่แค่
เดี๋ยวไปออกไปด้วยกันเลยแต่ไม่รู้น่าจะมีคน
มันเป็นแผล หมอต้องฉีดยาให้เขาให้ฉีด
แต่เช้าว่าลูก ใช่ โอ้ตั้งแต่เช้าเราไม่ได้กินอะไรเลยน่ะจมอยู่ในน้ำ มีอยู่รอบนึงมันเลิกร้องแล้วมันก็ไอ้นี่ละ อ่อนแรงเต็มทีเลยจำ
เดี๋ยวพี่ลงมาไป
เดินดีๆนะคะโอ้หูใหญ่มากใหญ่มาก
กินข้าวอยู่เปล่า
มันกินข้าวอยู่สิ
กำลังกินกำลังกิน ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เป็นแผลเต็มเลยมีคนใจบุญเขามาใส่ยาใส่อะไรให้เนาะ
เป็นแผลเต็ม คนไหนนะก็ไม่มีข่าวเรื่องตัวเงินเรื่องไอ้ อะไรนะ ตัวเงินตัวทองก็เรื่องงู ลงมาครับ เพราะว่ามันเดินออกดูท่าแบบ เดินยากหน่อยถ้าจะกลัวแบบนั่นอยู่ครับ เลยช่วยเอาออกมาข้างนอก
อุ้มหมดเลยนะ
ครับ
คือหมานะคะมันติดอยู่ตั้งแต่เช้ามันน่าจะเข้าจากตรงนี้ไปใช่ไหมคะแล้วก็คือเช้ามืดอ่ะแม่เขาให้ข้าวทาน
มันมีสะพานปูนเดินเข้าไป
เสร็จแล้วแม่เขาก็ไม่ได้ลงมาดูมันเงียบไปสักพักมันร้อง กลายเป็นว่าจมอยู่ในน้ำ เหลือแค่หัวโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลยต้องโทร เพราะว่ามันสงสารมันอะเดี๋ยวมันจะแย่ค่ะ กว่าจะรอพวกผู้ชายกลับมาจากทำงานก็ทุ่มหนึ่งอะก็จะดูแล้วจะแย่ แล้วมันไม่กินข้าวเลยตั้งแต่เช้า